ยินดีต้อนรับสู่ไทยแลนด์เทยาราช78วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงหนึ่งในโครงการที่น่าตื่นเต้นที่สุดของวงการการบินด้านความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ KJ 3 0 0 0 t h a ทยแลนด์เท,ท,ทยารา2อซึ่งเป็นสัญ,ญลักษณ์ของเทคโนโลยีขั้นสูงความภาคภูมิใจของชาติและความทะเยอทะยานระดับภูมิภาคที่กำลังจะเปลี่ยนอนาคตขององค์การเฝ้าระวังทางอากาศและความสามารถด้านการป้องกัน โครงการ KJ 3 0 0 0ได้รับความสนใจครั้งแรกในต้นปี2026เมื่อกองทัพอากาศไทยประกาศความร่วมมือกับบริษัทด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศจากต่างประเทศในการพัฒนาเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้ารุ่นใหม่ที่เรียก,กว่า KJ 3 0 0 0หรือที่รู้จักกันในชื่อดวงตาแห่งฟ้าไทยเป้าหมายของเครื่องบินลำนี้คือการยกระดับขีดความสามารถของประเทศไทยในการเฝ้าระวัง ตรวจจับและจัดการสนามรบแบบเรียลไทม์ดีไซน์ภายนอกของ KJ3000 มีความล้ำสมัยลู่ลมและทรงพลังถูกออกแบบมาเพื่อการปฏิบัติภารกิจระยะไกลและยาวนานแต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดอยู่ภายในเครื่องบินลำนี้ หัวใจของ KJ 3 0 0 0คือระบบเรดาร์แบบเฟสอารเรที่ล้ำสมัยซึ่งสามารถติดตามเป้าหมายทั้งทางอากาศและภาคพื้นได้มากกว่า200เป้าหมายในเวลาเดียวกันเทคโนโลยีนี้ช่วยให้กองทัพไทยสามารถตรวจจับภัยคุกคามที่อยู่ไกลออกไปนอกพรมแดนได้เพิ่มความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันประเทศหรือภารกิจรักษาสันติภาพ แตกต่างจากเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าแบบเดิมที่ใช้เรดาร์หมุนขนาดใหญ่ KJ 3 0 0 0ใช้เทคโนโลยีเรดาร์แบบอาร์เรสแกนอิเล็กทรอนิกส์ที่ให้ความแม่นยำสูงตอบสนองเร็วและต้องการการดูแลรักษาน้อยกว่าทำให้ KJ 3 0 0 0ไม่ใช่แค่ฐานเรดาร์ลอยฟ้าแต่คืออาวุธอัจฉริยะที่เปลี่ยนเกมการรบได้ด้านการสื่อสาร KJ 3 0 0 0มีระบบลิง์ข้อมูลความเร็วสูงสามารถทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่กลางอากาศ ส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ไปยังเรือรบหน่วยภาคพื้นและเครื่องบินรบอื่นๆระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ติดตั้งยังช่วยวิเคราะห์ภัยคุกคามและช่วยในการตัดสินใจของผู้บัญชาการสนามรบได้รวดเร็วขึ้นนอกจากนี้ KJ 3 0 0 0ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ครบครันตั้งแต่การรบกวนสัญญาณการป้องกันไซเบอร์ไปจนถึงการปล่อยระบบปอต้านอาวุธ ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้แม้ในพื้นที่ที่มีการรบกวนสูงและอันตรายการพัฒนา KJ 3000ถือเป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยในการลดการพึ่งพาอาวุธจากต่างประเทศและสร้างความสามารถด้านอุตสาหกรรมการบินของชาติให้เข้มแข็งขึ้นด้วยความร่วมมือจากพันธมิตรระดับภูมิภาคเช่นจีนและสวีเดนโครงการนี้เป็นผลลัพธ์ขององค์การแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและความตั้งใจอย,อย่างจริงจังของชาติ แต่ KJ 3 0 0 0ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของกองทัพเท่านั้นเพราะโครงการนี้ยังมีผลต่อเศรษฐกิจด้านการบินของไทยอย่างมีนัยสำคัญมีบริษัทไทยหลายสิบแห่งเข้าร่วมผลิตชิ้นส่วนพัฒนาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเขียนโปรแกรมซอฟต์แวร์ส่งผลให้เกิดการจ้างงานการฝึกฝนและการพัฒนาองค์ความรู้ให้กับวิศวกรไทยรุ่นใหม่ จนถึงกลางปี2026มีต้นแบบของ KJ 3,000ออกมาแล้ว3ลำซึ่งผ่านการทดสอบบินและกำลังอยู่ในช่วงประเมินขั้นสุดท้ายโดยกองทัพอากาศไทยรายงานเบื้องต้นบ่งชี้ว่าเครื่องบินมีสมรรถนะส,สูงเกินความคาดหมายทั้งในด้านความแม่นยำของเรดาร์และความสามารถในการบินคาดว่าจะเริ่มเข้าประจำการได้ในต้นปี2027โดยมีแผนจะผลิตเพิ่มจนถึง6ลำในระยะต่อไป การเปิดตัว KJ3000 เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าประเทศไทยพร้อมจะมีบทบาทเชิงรุกมากขึ้นในด้านความร่วมมือด้านความมั่นคงระดับภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนทางทะเลในทะเลจีนใต้การรักษาความมั่นคงชายแดนหรือแม้แต่ภารกิจด้านมนุษยธรรมในยามเกิดภัยพิบัติ KJ3000 ก็พร้อมปฏิบัติภารกิจทุกรูปแบบ สำหรับผู้ที่สนใจในเทคโนโลยีการบินและการพัฒนาด้านความมั่นคง KJ สามพันคือก้าวกระโดดสำคัญของประเทศไทยในเวทีโลกท่ามกลางสถานการณ์ระหว่างประเทศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วประเทศที่ลงทุนในเทคโนโลยีอัจฉริยะและสร้างความสามารถของตัวเองได้อย่าง KJ สามพันจะเป็นประเทศที่พร้อมรับมือกับอนาคตได้ดีที่สุด หากคุณต้องการติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับ KJ สามพและเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆเกี่ยวกับการพัฒนากองทัพอากาศของไทยอย่าลืมกดติดตามช่อง Thailand Tyara เ8ของเราเราจะพาคุณไปสำรวจโลกของเทคโนโลยีการบินข่าวสารและบทวิเคราะห์ลึกแบบจอดจุดขอบคุณที่รับชม Thailand Tyara เทาขอให้คุณปลอดภัยติดตามข่าวสารและบินสูงต่อไปอย่างมั่นใจ